ไป ไปตาไปแอว ไปตาไปแอว จังหวัดเชียงรายไป ไปตาไปแอว ไปตาไปแอว จังหวัดเชียงราย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีเจ้
เจ้า
สวัสดีพี่ติ๊กค่
านะ
โอ้โห
สวัสดีเจ้า
ะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ
ใช่
เป็นไงบ้างคะ เห็นหรือยัง
โอ้โห เราพาดาราของเนเธอร์แลนด์มาด้วย
โอ้ โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ย
น้องดาวซึ่งเขาเป็นนักร้องประจำประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
โอ้โห ให้เกียรติมากเลยขอบคุณค่ะ
เออคนไทยในเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ทั่วยุโรปเลย
ติ๊กนี่ยอมรับเลย
ทั่วยุ
ค่ะ
ว่าเสื้อผ้านี่เนื้อผ้าดีทุกตัว
โรปนะ สวย ผ้าป้ายผ้าถุงป้ายค่ะอันนี้เป็นกระโปรง
ผ้าป้ายใช่ไหมผ้าถุงป้ายค่ะ อันนี้เป็นกระโปรง
นะคะ แล้วซึ่งตัวนี้ฝีมือการปักของของครูบาอาจารย์ปัก
ค่ะ แล้วแล้วผ้าผ้าหนาแต่ว่าไม่แข็งนะคะ นิ่มค่ะ
นิ่มเป็นผ้าไหม
นิ่มค่ะแล้วก็เป็นผ้าไหมโอ้โห
ผ้าล้านนา สวยรวยบุญค่ะ
สวยรวยบุญ ค่ะติดต่อเข้ามาเป็น
หรือว่า Facebook ของพี่ชุติธนานะจ๊ะ นี่สาวเจียงใหม่
เชียงใหม่เจ้า
เอาห้องเพลงสาวเจียงใหม่
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่
เจียงใหม่
อีกบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวเทา
เต้าได้ก็จะเป็นสาวแลโอ้ย สาวเท่านี่เขาต้องตัดครึ่งแล้วก็เข้ามาเย็บข้างๆนะคะ
เขาต้องตัดครึ่ง ค่ะ มันก็พอดีค่ะอุ้ยผ้าแต่ละดาวชอบผ้ามากเลยค่ะ เหมาะที่จะใส่ที่ต่างประเทศนี่แหละเที่ยุโรปเนี่ย เพราะว่า
เพราะผ้าเขาหนา
ใส่แล้วผ้าหนาแล้วมันไม่หนาวอะค่ะ ไม่หนาวลูกไม้นิ่มไม่แข็งนะคะ
ลูกไม้อิตาลี
อันนี้ลูกไม้นิ่มมาก ดีมาก
มีหลายสีลูกไม้อิตาลีนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่ต้องไปเมืองไทยค่ะ แค่โทรพรุ่งนี้ก็ส่งได้เลยนะคะ
ค่ะ
โทรงามนี่สีเลมอน
ค่ะ ค่ะ
สี olive กับสีฟ้านี่งาม
ใช่โอ้โห สวยอ่าค่ะ
เฮงค่ะ มังกรนี่ใส่แล้วมีมงคลกับตัวเราเองงาม
เฮงเฮงรวยๆ คนจีนเขา อุ๊ยสวยงามมาก อุ้ย
งามขนาดอันนี้ผ้าคามผ้าคาม
เลิศใส่กับผ้า ใส่กับเอ่อลูกไม้สีขาว งดงามมากค่ะ
เนาะ นะคะ อันนี้ผ้าฝ้ายปักมือนะคะเขาปักตัวนี่ก็ประมาณสิบเก้าวันยี่สิบวัน
อืม ถ้าใครสนใจก็นะคะ จับจองได้เลยนะคะ
ทักมาทักมา
ค่ะ
มีไม่กี่ชุดนะคะ สั่งเราได้ค่ะ สีขาวนี่จะใส่ได้กับทุกสีนะคะผ้าถุง
ค่ะ อันนี้ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะ อันนี้
สวยงาม ใส่สบายด้วยนะคะ
อุ้ยผ้าสวยจังเลย ผ้าลื่นค่ะ
ผ้าสวยแล้วลายลายเขางามมากกำลังนิยมนะคะ
ลายสีสันค่ะ
ลายแพรวานะคะ
ค่ะ ใส่ได้ทั้งสีครีมสี
สีโอ้ยได้ทุกสีเลยจ้ะ
สีโอรสสีชมพ
ชมพูชมพูนะคะจะมีเสื้อคลุม
ู โอ้
ซึ่งเสื้อคลุมตัวนี้สวยมากค่ะ
เป็น
งามจับใจค่ะ วัยรุ่นวัยรุ่นแนววัยรุ่นใส่กางเกง
โอ้จับจับจับ
กางเกงยีนนะคะกระเปิงกัน
ที่กองอยู่ด้านหลังยังไม่อยากจะพูดเลยนะคะมันเยอะมากเลยแล้วก็มีให้เลือก
เยอะจริงๆเราไปมีกิจกรรมอะไรที่ในวัดแล้วก็
มีกระเป๋านี่ชอบนะ
กระเป๋าเนี่ย
อืม เนี่ย
ใส่แล้วงาม
เสือคลุม ท่าเยอะมาก
แต่ก็สนุกดี
ก็แคท แคทวอล์กจริง
ค่ะ
ๆ วันนี้เป็นพิเศษเลยช่วงท้าย
ค่ะ ค่ะ